สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลจากลีก และรายการต่างๆประจำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูผลกันเลยครับ เริ่มที่กระชับมิตรทีมชาติ ไทยเสมอกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อกันที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือก แอลจีเรียเปิดบ้านถล่มไลบีเรียไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง และโตโกเอาชนะอิเควทอเรียลกินี สาม ประตูต่อ ศูนย์ ยูฟ่าเนชั่นลีก ลัตเวียเปิดบ้านพ่ายให้กับอาร์เมเนีย หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาซิโดเนียเหนือเอาชนะหมู่เกาะแฟโร หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ฟินแลนด์พ่ายคาบ้านให้กับกรีซ ศูนย์ ประตูต่อ สอง อังกฤษเปิดบ้านถล่มไอร์แลนด์ไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ นอร์เวย์เอาชนะคาซัคสถานไปอย่างขาดลอย ห้า ประตูต่อ ศูนย์ ออสเตรียเสมอกับสโลวีเนีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อิตาลีเปิดบ้านพ่ายให้กับฝรั่งเศส หนึ่ง ประตูต่อ สาม และอิสราเอลเฉือนเอาชนะเบลเยียมไปได้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ปิดท้ายกันที่เจลีกญี่ปุ่น เกียวโตซังงะเสมอกับคาชิมะแอนเลอร์แบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรายงานผลบอลคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอลจากเรานะครับขอบคุณครับ